ไปไสก็ ไล่งัว โอ้ ขี่สามล้อไปน่ะ บ่ โอ้นี่งัวมาแล้ว ย่างงัวไผบุ
แม่งัวเฮา
อ้าวบ่แม่นงัวเฮา งัวไผ
งัวน้ำตาล
งัวน้ำตาล งัวไผก็
งัว งัว
งัวเมียบ่
ใน
สิไปไสนี่ ฮะ สิไปไส สิไปไล่งัวบ่ หึ ไปแล้วบ่ ปั่นติล่ะถีบไป อ่ะไป เอา
พ่อไป
ไปแหว่าเข็นบ่ไป เอาจับไปดีติล่ะ ไปไสเนาะบัดนี้เนาะ มาเลยมาเลย อ่า เอาไป <laughs> อ่ามาแล้ว ใส่รองเท้าบูทจ้านี่ ทำหน้าบ่ เอาไปเลี้ยงวัวเอาพี่เราจะไปทำนา มาเลยมาเลยถนนโล่งไม่มีวัวเลยสักตัว อ่า